โอ้โห
อะไรพี่ตินี่เอาซะตกใจเลย
วันนี้เราเป็นรายการพิเศษเราไม่ต้องมี intro เพราะว่าเพลงมันไม่เข้าบรรยากาศ
อ๋อ
ก็เลยต้องให้เสียงเอง
พี่ก็เลยนั่งอยู่ตกใจว่ายังไม่เริ่มรายการเราอยู่มาห้อง
เริ่มแล้วครับรายการคน
นึกว่าถ้าพูดทำให้คนเพี้ยนได้ วันนี้รายการเรารายการอะไรถึงชื่อ
มันเครียดไปนิดหน่อยนะครับพูดเรื่องนี้ก็
อ๋อ
Investment 10 Minute กลับมาพบกับทุกท่านเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาในธีมของคริสต์มาสนะคริสต์มาส
เราซานต้าตีจะเอา
ของขวัญมาแจก
มาแจก
นะวันนี้ก็มีในไลน์แจ้งแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยววันนี้ซันต้าเอาของมาแจกผมเชื่อว่าหลายคนก็ติดตามชมกันแล้วแหละว่าเอ๊ะเอาอะไรมาแจกนะครับ
นะ มันต้องเป็นอะไรที่ดีๆแน่ๆเลย
ของที่เราได้แบบไม่คาดหวังเนี่ยบางทีเราต้องเกิดจากการบางคน ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อีกแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นะ
ต้องมาอีกแล้ว
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาฝากก่อนอันดับแรกเลยนี่เลยนะครับ
ทุกรายการเรากลายเราบ่อยมากแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้า
เอาจริงๆของคู่การบางทีเราเล่นหุ้นเนี่ยมันก็ต้องอาศัยเจ้าถูกไหม
บ้างเจ้านั่นเจ้า อ่าเหมือนดูไม่ค่อยดีนะ
หุ้นจะขึ้นได้ก็ต้องมีเจ้า
อ่าใช่
นะครับหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ต้องมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไว้ว่าหุ้นตอนนี้แบบเราต้องทำบุญมาบ้าง
ถูกไหม ใช่ครับ ซึ่งเราอย่าไปคิดว่ามันเอ้ยมันเชื่อได้หรอกฝรั่งเขาก็เชื่อนะพูดเรื่องพวกนี้
เอาไม่ใช่มีแต่แค่คนไทยเหรอ
ไม่ใช่นะครับอย่างที่ฝรั่งเนี่ยถึงเวลาเนี่ยนะครับตลาดหุ้นมาเขาก็เชิญมาเลยนะมาเจิมนะมาเจิมนะมาสั่นกระดิ่งเงี้ยถ้า
อ่า เคยเห็นอยู่ในข่าวแบบว่าตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดตลาดช่วงแบบปลายปีจะมีซานตาคลอสมาสั่นกระดิ่งไม่ได้ตอนเปิดตลาดปิดตลาด
นั่นแหละครับใช่เลยเขาเรียกเหตุการณ์นี้ว่า Santa Claus Rally
คุณละอันนี้
คุณไหม
เริ่มคุณละคุณ
ฮะ ผมว่าอันเนี้ยพูดคุยกันต่อคุยกันเยอะเลยพูดต่อๆกันมาเอ้ยปลายปีเดี๋ยวจะมี Santa Claus Rally ทุกคนก็ซื้อหุ้นรอนะถือหุ้นรอปลายปี
มันเป็นธีมเปล่าธีมเทศกาลคริสต์มาสของเขาหรือเปล่า
ไม่หมายถึงว่าธีมก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ไอ้กำไรในตลาดก็ส่วนหนึ่ง ที่เป็นเงินเลยนะซึ่งบางคนฟังไปเสร็จเฮ้ย Santa Claus Rally มีหุ้นอยู่ในพอร์ตเดี๋ยวรอ Santa Claus Rally ค่อยขายหรืออะไรเงี้ยซึ่งผิดจังหวะมันก็ไม่ได้นะเวลาซานตาคลอสมาแจกของเนี่ยเราต้องมา
อ่า อ๋อเขาไม่ได้มาทุกวันซานตาคลอสจะ
ไม่ได้มาทุกวัน
มาช่วงแบบปลายปี
ใช่ซึ่งปลายปีวันไหนเนี่ยมันไม่แน่นะแต่มันปกติมันมาปีละครั้งซึ่งเป็นโอกาสดีไม่อยากให้พลาดกันนะครับตอนนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกว่าไอ้
อืม
Santa Claus Rally เนี่ยจริงๆแล้วเพื่อให้ได้ประโยชน์เนี่ยเพื่อให้เข้าไปทัน
อืม
เผื่อบางทีที่เข้าไม่ทันซานตาคลอสมาไปแล้วอ่ะเข้าที่หลังอ่ะ
ไม่ได้ขาย
จ่ายรอบวงนะ
อ่า
ซวยเลยนะครับงั้นเขานับกันยังไงมาดูงี้ครับนี่ปฏิทิน
บัตรหินสวยนะ
สวยไหมฮะขลังดีนะครับ
ดูน่าเชื่อถือขังดี
นะอันนี้คุ้นๆเห็นตั้งแต่เด็กแล้วแหละไปที่อย่างนี้นะเดือน12คือปลายปีนะครับเดือน1ก็คือปีหน้านะครับหลักการของ
อ่า โอเค
Santa Claus Rally ก็คือ5บวก2
ได้เจ็ด
อย่าเพิ่งไปบวกมันครับ
อ้าวเมื่อกี้5 บวก 2 พี่ว่า2 เป็นเจ็ด
นะก็นั่นแหละนั่นนะโอ้โหพี่หัวไวมากนะครับ
ครับ
5เนี่ยคือ5วันทำการ ก่อนสิ้นปี
อา เข้าใจ
โอเคไหม5วันทำการก่อนสิ้นปีเพราะฉะนั้น
ก่อนที่ตลาดหยุด
ก่อนที่ตลาดหยุดเพราะฉะนั้นถ้าเราดูปีนี้สิ้นปีนี้ตลาดไม่มีหยุดแล้วยกเว้นเสาร์อาทิตย์
อา ครับ
แปลว่าวันทำการสุดท้ายคือ30งั้นผมก็นับย้อนไป30
ครับ
29 28 27 26เพราะฉะนั้น5วันทำการก่อนสิ้นปีคือวันที่26
26 27 28 29 30
ใช่ เพราะฉะนั้น Santa Claus Rally ปีนี้จะเริ่มเช้าวันที่26
ก็คือซื้อหุ้นได้เลย26 27 28 29 30ไม่ใช่
ไม่ใช่ เราไม่รู้ซานตาคลอสมาวันไหนเหมือนเราแขวนถุงเท้าอ่ะ
อา
ไม่รู้เขาจะของขวัญมาใส่วันตอนไหน
อา
เราก็ต้องแขวนแต่ 26ไปทะลึ่งแขวน30เนี่ยเขามา28 อ่ะ
เดี๋ยวของหมด อาของหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นใช่ครับช่วงของ Santa Claus Rally คือช่วงที่เราต้องเริ่มตั้งแต่26 เต็มวันเนี่ย26เช้า2
ครับ
2คือ2วันทำการหลังปีใหม่
อืม
ซึ่งปีใหม่ปีนี้ หลังจากเปิดมาเราหยุดวันที่2วันหนึ่ง
หมดหยุดวันที่30 1 2หยุดเยอะจริงๆ
31 1 2หยุด
โอ้โฮตั้ง3วันน่ะ
โอ้พอแล้วอย่าไปหยุดเยอะเลยครับนะให้เวลาหุ้นวิ่งบ้างนะจะได้มีเวลาวิ่งนะครับงั้นนับไป2ก็เป็นวันที่3วันที่4
อ๋อ
2 วัน
อา คือซื้ออีก2วันนี้
ก็คือถือยาวเพราะฉะนั้นช่วงของ Santa Claus Rally ก็คือเริ่มตั้งแต่26ไปจบวันที่4 งั้น
อ๋อคือวันที่เราต้องขาย
ใช่งั้นหลักการลงทุนแบบซื่อๆของ Santa Claus Rally นะซื่อๆนะ
อา
ก็คือการซื้อ5วันทำการก่อนสิ้นปี
อาก็ซื้อ
และถือไปขาย2วันทำการหลังสิ้นปีพูดง่ายถือหุ้น7วัน
ถึงจะมาก็ซื้อวันที่26ขายวันที่4หรือขายวันที่กำไรก็ได้
ก็ได้
อา
สมมุติเราจะไปพลิกแพลงว่าระหว่างวันนั้นมันขึ้นไปก่อนเราขายก่อนก็ได้
เย้ายวนใจอา
ใช่ก็ไม่ผิดถูกไหมครับ ทำไงก็ได้ให้มันได้กำไร
คนกำไรไม่น่าเกลียดหรอก
แต่ถ้ามันอาจจะต้องถือยาวอันนี้ผมให้ดูว่าซานตาคลอสไม่ได้อยู่แต่ฝรั่งมาเมืองไทยด้วย
เอามาด้วยเหรอหุ้นเราก็ได้
นะครับ มาด้วย หุ้นเราก็ด้วยไม่ใช่ต้องไปเปิดหุ้นต่างประเทศนะนี่
อ๋อ
SET Index ปีที่แล้วล่าสุด
มีอานิสงส์ถึงบ้านเราอ๋อ
ใช่ SET Index ปีที่แล้วนะครับ5วันเนี่ยก่อนทำการก่อนวันทำการสุดท้ายเนี่ยก็ปุ๊บวันราคาเปิดอยู่ที่ 1,643 จุด
อ๋อวันที่5วันวันสุดท้าย
5 วันก่อนสิ้นปีแล้วก็ไอ้2วันหลังสิ้นปีมาปรากฏว่ามันปิดที่ 1,676 นี่ครับ
อา อาก็ขึ้นนี่
ขึ้นมาประมาณ 2% ปีที่แล้ว
อา
นี่ซานตาคลอสมาเห็นไหมมาแจกเงินถ้าเราไปแขวนถุงเท้ารับไว้เราก็ได้ 2%
อืม
แจกทุกปีไหม
นี่คือแบบไม่ต้องคิดเลยซื้อแบบ
ไม่ต้องคิดเลยแต่ถ้าบอกเอ้ยระหว่างนั้นมันกระชากเราจะขายก่อนโอ้โหแล้วแต่
แต่7วัน2%ก็โอเคนะ
โอ้โหฝากธนาคารอยากได้ 2% ไม่รู้กี่ปี
อาก็อาจจะ2ปีครึ่ง
ใช่ไหมฮะอันนี้7วันนะครับอ่ะบางคนบอกว่ามันให้ปีเดียวเปล่า
มันฟลุก
ฟุกเปล่าดูย้อนหลัง6ปี
อา
อันนี้คือตารางย้อนหลัง6ปีช่วง Santa Claus Rally สังเกตนะครับวันเริ่มไม่เท่ากันหรอกบางปีก็24บางปี25ปี26มันอยู่ที่วันหยุดไงแต่หลักการคือ5กับ2 นะครับ
อา ครับ
งั้นลองไปดูปรากฏว่า6ปีล่าสุดกำไร5ปี เจ๊งปีหนึ่ง
อืมเจ๊งปีหนึ่งก็
ซึ่งปีที่เจ๊งเนี่ยลบไม่ถึง 2% 1.9 แต่ปีที่กำไรเนี่ยโอ้บางปีกำไร2
นิดหน่อยมันจะ
6 2กว่า3กว่าเกือบ4
เกือบ4เฉลี่ยๆก็ได้สัก3
พูดง่ายๆคือ
อา
มันไม่การันตีหรอกว่าได้ชัวร์
ครับ
แต่โอกาสที่จะได้
มันมากกว่าเสีย
มากกว่าเสีย เพราะว่าตามสถิติคือมันบวกมากกว่าลบ
อา
ทำไมไม่รู้ในช่วงนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกปีผสมกัน
อืม
รวมแล้วมันก็เป็นบวก
จริงๆมันก็มีตรรกะนะมีเหตุผลนะในช่วงปลายปีมี
ก็มีด้วยครับเหตุผลของซานตาคลอสเนี่ยนะฮะ
ก็ช่วงปลายปีนะเราจะอาจจะเคยได้ยินคำว่า window dressing ที่กองทุนจะต้องมีการ ซื้อหุ้นเพื่อรักษาสร้าง NAV ให้แบบไม่ด้อยกว่าตลาด
ทำราคาให้มันสวย
ทำอะไรให้สวยๆหน่อยแล้วก็ประกอบกับปลายปีซื้อกองทุน เพื่อหย่อนภาษีเงินมันเข้าแล้วคนจะจ่ายเงินมาไหนอะก็จ่ายเงินมันใกล้ๆแบบสิ้นปีอะสุดท้ายหัวเงินกระเป๋าอะ
คนซื้อกองทุน อ๋อ
ไงก็ต้องซื้ออยู่ดีก็ทยอย
ก็คือจริงๆแล้วมันมีเหตุผลรองรับทาง
ซื้อ ก็มีเงินเข้าตลาดมาเหมือนกันช่วงนี้
นี้ด้วย ก็เป็นไปได้
เลยประกอบกับโบนัสก็ออกกันปลายปีซื้อกองทุนซื้ออะไรซื้อหุ้น มีผล
เพราะงั้นก็น่าสนใจถ้างั้นยิ่งน่าสนใจใหญ่เลยอย่าลืมนะครับผมย้ำอีกทีของปีนี้ก็คือเริ่มวันที่26แล้วไปจบวันที่4นะครับอย่างที่พี่อ๋อว่าเราไม่จำเป็นต้องถือครบ7วันก็ได้ถ้ามันกำไรก่อน
อ่า อ่า กำไรก็
จะไปขายก่อนหรือว่าจะล็อกกำไร
อ่า
และที่เหลือก็ let profit run อะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ครับนี่ก็คือซื้อหุ้นได้หมดเลยในตลาด
ไม่
ไม่ได้ซื้อหุ้น
ซานตาคลอสไม่รู้จักหุ้นแต่ละตัวนะ
อ๋อไม่ได้จักกสิกรไม่รู้จักปตท
ซานตาคลอสบอกอันไหนดีไม่ดีเขาแยกไม่ถูกซานตาคลอสมาเป็นถุงเหมาเก่ง
อ๋อเขาเหมาเข่งมาแบกถุงใหญ่ๆมา
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอิงเนี่ยเราจะอิงที่ index
ให้ซื้อ index
ซื้อที่ index ถ้าใครเล่นหุ้นอยู่ก็ TDEX
อ่า
ซื้อ TDEX ก็ได้นะครับแต่ถ้าใครบอกเอ้ยบวกลบ
น้อยไป 2% gearing มันต่ำ
2% มันมีโอกาสได้ตั้งเยอะถูกไหมฮะ
อ่า
งั้นขอให้มันได้แรงเสียแรงดีกว่าเพราะมาผสมแล้วจะได้กำไรเยอะไงก็ไป
อ่า
SET 50 Index Future ไปเลยก็
อ่า
ไปพิจารณาดูนะครับแต่ผมแถมข้อมูลให้อีกนิดนึง
โอ้โหเงินกำลังจะบินไปหาท่านแล้ว
จับให้ได้
อ่า
แขวนถุงเท้าให้เต็มพึดเลย
อ่า
นะครับคือตั้งแต่ตลาดเปิดมาเนี่ยผมจดสถิติมา
โอ้โหลงทุนไปตั้งแต่ปี18เลยเหรอ
ตั้งแต่เปิด ผมว่านะฮะผม
ว่างนะ
จดนะครับตั้งแต่ปี 2018 มาเนี่ยปรากฏว่า 47 ปีเนี่ย Santa Claus Rally ช่วงนี้ ซื้อถือจนครบ 7 วันเนี่ยกำไร
ครับ
32 ปี
อืม
เจ๊ง 15 ปี พูดง่ายๆคือ2 ต่อ 1อะ ratio ความโอกาสได้อะ
ก็น่าก็ ก็น่าเสี่ยงอยู่
มันก็ดีกว่าหัวก้อยเยอะอะ
อา อา
ถูกไหมฮะดีกว่าหัวก็โอ้โหนี่มันจริงๆมันเกินครึ่งอีกนะ3 32 กับ 15เนี่ยเพราะฉะนั้นการทำอย่างนี้ถ้าตั้งแต่ตลาดเปิดเราทำอย่างนี้มาทุกปี
อืม
ไม่ได้กำไรทุกปีหรอกครับแต่พอร์ตโต
แต่ 15ครั้งที่ขาดทุนนี่ก็อาจจะแบบมีสถานการณ์อะไรที่มันไม่ปกติหรือปีนั้นหุ้นขึ้นแรงแล้วไม่จำเป็นต้องแบบทำ window dressing แล้วกำไรกันทุกคนอยู่แล้วพอร์ตก็ปล่อยๆไป
ก็ได้ นะฮะ ก็เป็นไปได้
อาจจะเป็นไปได้อา
นะครับเพราะฉะนั้นมันฟันธงไม่ได้หรอกว่า Santa Claus Rally ปีไหนจะขึ้นแน่แต่ถ้า
ครับ
พอฟันธงได้ว่าถ้าเราเข้าลงทุนในช่วง Santa Claus Rally หลายๆปีต่อเนื่อง
แต่ปีนี้ก็หุ้นก็ซึมๆแย่ๆทรงๆก็มีโอกาสนะ
ก็มีโอกาส ก็มีโอกาสก็น่าสนใจนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับถือเป็นโอกาสดีๆที่มีแค่ปีละครั้งไม่อยากให้พลาดกัน
นะแล้วก็เดี๋ยวศุกร์หน้ายังเจอเราอยู่
ศุกร์หน้ามีอีกศุกร์นะครับก่อนที่จะไป
ก็น่าจะเห็นเขาว่าวันที่เราคุยวันเนี้ยศุกร์หน้ามันเริ่มคือวันที่26วันจันทร์เนี่ยทุกคนต้องซื้อแล้ว
สมมุตินะครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเห็นว่ามันเป็นยังไงวันศุกร์หน้า
อาจจะขายก่อนตั้งแต่ไม่ถึงวันศุกร์ก็ได้นะครับ
อาจจะขายก่อน แล้วก็เดี๋ยวเทปต่อไปวันที่ 4เอ้ยวันที่ 4คือขายวันที่ 6เรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งเราก็สองคน
เราอาจจะงดก็ได้
จะไม่ใส่หมวกนี่มาแล้วเราจะใส่ปี๊บมาแทน
ใส่ทำไมล่ะครับพี่
อ๋อมันกำไรอยู่แล้วใช่ไหม
อ้าวไม่ได้กำไรอยู่แล้วนะเพราะถ้ากำไรอยู่แล้วเนี่ยต้องขายบ้านขายรถมาซื้อนะเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของสถิติที่เราจะทำในระยะยาว
เอาไหม ที่มันมีโอกาสที่เราดูย้อนหลังมา
เราอาจใช่เราอาจจะมีกลยุทธ์เพื่อจะลงทุนระหว่างปีทำอะไรก็ไม่รู้แหละกลยุทธ์แต่ละคนไม่เหมือนกันแต่หนึ่งในกลยุทธ์เล็กๆที่เราจะแทรกอยู่ในช่วงทุกๆสิ้นปีก็คือ Santa Claus Rally ซึ่งผมมองแล้วว่าตามสถิติเนี่ยมันเป็นบวกอ่ะมันก็ช่วยให้พอร์ตเราดูดี
อ่า มันมีโอกาสกำไรมากกว่าขาดทุนแล้วกำไรก็เยอะกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ขาดทุนแต่ละปีครับผม
ใช่ แต่อย่าไปทุ่มว่าเอ้ยปีนี้เอาบ้านเอาเมืองให้มันรู้เรื่องไปเลยไม่ได้นะเกิดปีนี้มันเป็นปีเพราะตั้งแต่เปิดตลาดมามันก็เคยแดง15ปี
ไม่ได้ครับ อ่า
เห็นไหมฮะมันไม่ได้บวกทุกปี
ของ ปีย้อนหลังไปมันก็แดงหนึ่ง
มันก็เคยแดงหนึ่งครั้งใครจะรู้ว่าอีกหนึ่งครั้งมาพอดีปีนี้ก็ได้
อ่า พอดีเพราะว่ามันได้ไป3 ปี
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปวัดดวงปีเดียวแต่ให้ทำสม่ำเสมอแค่นี้สบายแล้วครับ
เออ แต่สุดท้ายซื้อ index มันก็เป็นSET50เนาะมันก็หุ้นใหญ่อะโอกาสขาดทุนมันก็ต่ำอะ
ใช่ ครับผม
ครับ
งั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าก็ไปฉลองกันแล้วครับ
โอเคครับ
ครับ